เบอร์สองเบอร์สองผู้สมัครเลือกตั้งประธานโรงเรียนสามโก้วิทยาคมนายวัดดีบุกคอม เราจะเข้ามาพัฒนาโรงเรียนเข้าคูหากาเบอร์สอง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  ประธานเราโสดมาที่หกปีครับยังไม่มีแฟนครับเนี่ยไม่มีใครเอา ไม่ได้แล้วหรอกครับไม่มีใครเอา ฝากเบอร์สองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆด้วยนะครับเข้าคูหากาเบอร์สอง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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผอและรองผอ และคณะครูทุกท่าน และพี่ๆน้องๆชาวสามโก้วิทยาคมทุกคน พวกเราจากพรรคเบอร์สอง เราจะมาพูดเกี่ยวกับนโยบายกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย เราขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อเนยนะคะ
ส่วนพี่ชื่อนุกค่ะ เราจะมาพูดเรื่องนโยบายนะคะจริงๆแล้วนโยบายของเรามีทั้งหมด สิบสอง ข้อแต่เราขอย่อเหลือ สี่ ข้อนะคะ เพราะว่ามันจะเกินเวลาเรียนเอา ข้อแรกนะคะ เราจะสนับสนุนกีฬา เราจะมีการจัดแข่งการแข่งขันกีฬา ขอโทษพี่เหนื่อยมาก วิ่งโฉบแบบโฉบมาเมื่อกี้ เราจะสนับสนุนกีฬา เราจะมีการจัดแข่งขันกีฬาตอนพักเที่ยงให้พี่ๆน้องๆร่วมทีมกันมาแข่งขัน โดยพวกพี่จะมีรางวัลให้กับผู้ชนะ แล้วก็ประกาศผลชนะสามอันดับแรกบนเวทีค่ะ เหนื่อย อันที่สองนะคะ ปรับปรุงทัศนียภาพให้ดียิ่งขึ้น คือการที่เราจะเพิ่มโต๊ะที่นั่งตามร่มเงาต่างๆ น้องๆอาจจะสงสัยว่าพวกเราจะเอาโต๊ะที่ไหนมา พวกเราจะเอาโต๊ะจากโรงอาหารเก่านะคะ มากระจายตามจุดต่างๆค่ะ ให้น้องๆมีที่นั่งมากขึ้น
ข้อที่สามนะคะพี่นำเสนอคือเก็บขวดเรียกเงินคืน พี่ต้องอธิบายชัดๆก่อนว่าไม่ได้เรียกเงินจริงๆ แต่เราจะให้ของที่มีมูลค่าที่เราใช้เงินซื้อแน่นอนค่ะ คือของจำเป็นสำหรับสาวๆ หากน้องๆต้องการลดการลดใจลดรายจ่ายเรื่องนี้ น้องๆจะมาเบิกผ้าอนามัยหรือกระดาษเช็ดชู่แทน แต่ครั้งแรกเราต้องเก็บไว้ขายก่อน เพื่อเป็นทุนสำรองให้กับการซื้อของน้องค่ะ ข้อที่สี่นะคะเราฟังทุกเสียง สร้างสรรค์ทุกมนแน่นอนค่ะ เสียงทุกคนสำคัญที่สุด เราจะรวบรวมปัญหาส่วนใหญ่ของน้องๆที่เจอ มาจากเพจที่จะสร้างให้น้องๆ โดยเฉพาะการสร้างเพจทั้งใน ไอ จี และ เฟซบุ๊ก ทางเราจะนำข้อมูลทุกๆสองสัปดาห์ที่มาสรุปปัญหาและแก้ไขปัญหาให้กับน้องๆที่เร็วที่สุด แน่นอนค่ะ เราสามารถประกาศตามหาของขาดของหายให้กับพี่น้องได้ค่ะ
แน่นอนค่ะ เรื่องการแก้ปัญหาของเราไม่ได้มีแค่นี้กันค่ะ ถ้าน้องๆให้โอกาสพวกเรา ก็แบบเหนื่อยอะขออภัยค่ะ แน่นอนค่ะ เรื่องการแก้ปัญหาของพวกเราไม่ได้มีแค่นี้ วิธีการแก้ปัญหาพวกเรามีหลายรูปแบบ แต่ละรูปแบบอาจจะปรับตามสถานการณ์ไปนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆอยากรู้ว่าเราแก้ปัญหายังไง คงต้องเลือกพวกเราแล้วค่ะพรรคเบอร์สองฮะ
ผมรู้ว่าบางทีพวกเราอาจจะไม่ได้มีผลงานหรือกิจกรรมอะไรมากมายที่จะมาโชว์น้องๆ เพราะส่วนใหญ่พวกเราทุ่มเทกับการเรียน แต่บอกเลยว่าในใจผมมีแต่ความกระตือรือร้นที่อยากจะทำงานอย่างเต็มเปี่ยมเพื่อพวกเราทุกคนครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความคิดดีๆที่อยากพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ให้ดียิ่งขึ้น และผมจะเป็นคนที่นำความคิดเหล่านั้น มาทำให้เป็นจริงให้ได้ครับ ขอโอกาสให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ในฐานะประธานพรรคขอกล่าวว่าโปรดอย่าลืมวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ โปรดกาเบอร์สอง ขอบคุณครับ